ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ใช้ขลุบ นะครับ ต่อพ่วงกับรถไถเดินตามนะครับ ขลุบย่ำนานะครับ แต่ย่ำนาในที่นี้ไม่เหมือนกับ การย่ำนาทั่วๆไปที่เห็นตาม ช่องต่างๆนะครับ เป็นการย่ำนาแห้งนะครับย่ำนาย่ำรอยไถนะครับ รอยไถที่เราไถ หดครั้งแรกนะครับที่มันเป็น ก้อนใหญ่ๆแล้วก็ทำให้แดดส่องมาปุ๊บมันก็จะแข็งนะครับ ผมจึงมีความคิดว่าจะเอาขลุบเนี่ยมาย่ำ เพื่อให้ก้อนขี้ไถที่มันเป็นก้อนใหญ่ๆเนี่ย แตกเป็นก้อนเล็กๆนะครับ เพราะว่า บางก้อนมันก็พลิกได้ไม่ดีนะครับก็จะใช้ขลุบ นะครับเป็นตัวช่วยในการย่ำนานะครับ นะครับ ก็จะมาดูว่าลักษณะขี้ไถของผานหัวหมูที่ไถไว้แล้ว ว่ามันเป็นยังไงแล้วเราจะต้องย่ำยังไงนะครับ ครับนี่ก็คือรอยไถเมื่อวานนี้นะครับ นาตรงนี้มันเป็นดินเหนียวนะครับดินเหนียวที่มันยังไม่หมาดนะครับ แต่ก็ มันฝนฟ้าอากาศไว้ใจไม่ได้ผมก็เลยต้องรีบไถมาเมื่อมันพอลงไถได้ พอไถเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นก้อนขี้ไถที่เป็นก้อนใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ พลิกดินได้ไม่ดีบ้างดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ ถ้าเราไม่ย่ำแดดโดนแดดส่อง สัก 2-3 แดดมันก็จะแข็งเป็นก้อนใหญ่เลยนะครับ มันก็จะเป็นอุปสรรค ต่อการไถรอบต่อไป พอไถรอบต่อไปปุ๊บไอ้ก้อนใหญ่ๆบางก้อนก็แตกบางก้อนก็ไม่แตกนะครับ ก็จะเห็นว่าผมลองเอาขลุบ นะครับย่ำดูเมื่อวานร่องหนึ่งที่เห็นอยู่ เนี่ยตรงนี้นะครับ แต่เมื่อวานมันเป็นการไถเสร็จใหม่ๆมัน พอขลุบลงไปย่ำ ดินมันยังเหนียวอยู่มันก็ติด นะครับทำมันเกาะกับตัวย่ำตัวขลุบนะครับ ทำให้มันขลุบนั้นมีน้ำหนัก หนักขึ้นกว่าเดิมมันเลยทำให้รถ ไปไม่ไหวนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือนี่ก็คือ เอาขลุบย่ำทั้งแปลงแล้วนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่ามันก็จะดูสะอาดตาขึ้นก้อนดินมันก็จะเล็กขึ้น ไม่ใช่เล็กลงสิ ก็จะเล็กเป็นชิ้นเล็ก ก้อนขี้ไถก็จะเป็นชิ้นเล็กเวลาเราจะไถรอบต่อไปนะครับ ไอ้ก้อนใหญ่ๆมันก็จะไม่มีให้เห็นมันก็เวลาจะพลิกดินอีกรอบหนึ่งมันก็ ทำให้ดินแตกละเอียดได้ดีเป็นงานที่ออกมาดีนะครับ เหมาะแก่การที่จะนำเครื่องมาหยอดนะครับ หรือถ้าเรายังไม่หยอดแล้วก็ไถอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ ครับ ตัวนี้ไถเมื่อวานวันนี้โดนแดดไปประมาณครึ่งวันก็ ขลุบเราก็น่าจะลงได้นะครับ เพราะว่ามันหมาด มันเริ่มหมาดแล้วครับ แต่ส่วนฝั่งซ้ายมือที่เห็นนั้นคือตากดินมาประมาณ3วันแล้ว แต่ก็ยัง ย่ำได้แตกอยู่นะครับ ถึงจะไม่แตก 100% ก็ยังดูดีกว่าเดิมนะครับ ก็ มาดูว่ามันจะ มาดูวิธีการว่ามันจะทำ ในลักษณะใดนะครับ ส่วนสาเหตุที่เราต้องย่ำนะครับ เพราะว่า นาแปลงนี้เป็นจุดที่ ต่ำที่สุดนะครับ เวลาฝนตกมา ก็จะทำให้น้ำขังเป็นเวลานานนะครับ ซึ่ง พอน้ำขังเป็นเวลานาน มันก็จะทำให้เรา ทำงานได้ช้า ก็เพราะต้องรอให้น้ำแห้งแล้วก็ให้ดินหมาดก่อนถึงจะลงไถรอบสองได้ การที่ย่ำรอ หรือว่าลงไปย่ำพอเราย่ำเสร็จปุ๊บถ้าฝนยังไม่ตกเราก็สามารถที่จะ ลงไถรอบสองเลยโดยที่ไม่ต้องรอฝน ช่วยทำให้ดินละลายนะครับ ก็เนื่องจากว่าฝนฟ้าเราสั่งไม่ได้นะครับ เราเลยต้องทำแบบนี้ แล้วก็มันจะทำให้เราช้าในการที่จะหยอดเมล็ดพันธุ์หรือหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปนะครับ เราก็เลยต้องย่ำ นะครับ เป็นการกระชับเวลาของเรา นะครับ ในการทำนาของเรานะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเราย่ำเสร็จแล้วดิน ตากดินไว้ แห้งสนิทแล้วถ้าเกิดฝนตกลงมานะครับ ก้อนดินที่แห้งก็จะช่วยดูดซับน้ำฝน ไม่ให้พื้นที่ที่เราย่ำหรือไถลงไปเนี่ย มีเกิดการแฉะจนมากจนเกินไปนะครับทำให้การทำงานต้องรอให้ ดินแห้งก่อนนะครับ มันก็จะเป็นการช่วยดูดซับน้ำนะครับ ไม่ให้แฉะมากจนเกินไปนะครับ ในการที่จะ ไถรอบต่อไปก็จะง่ายขึ้นนะทำงานง่ายขึ้นไม่เปลืองแรงนะครับ ก็ ชมไปเรื่อยๆนะครับ ครับก็จะสังเกตได้ชัดเจนเลยว่ารอยย่ำกับรอยที่ไม่ได้ย่ำนะครับ มันก็ จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ก็พอใช้ได้นะครับ เวลาที่เราจะไถในรอบต่อไปมันก็จะ ดินมันก็จะไม่เป็นก้อนใหญ่นะครับ เหมือนรอยไถเดิมมันนะครับ ตัวขลุบนี้ก็จะช่วยได้เยอะนะครับ ก็ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ ได้นำไปปรับใช้ให้กับเข้า กับ พื้นที่ของตัวเองนะครับสำหรับพื้นที่ของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ฝาก ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ